คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนน Fishing Thailand ครับผม วันนี้ครับ ผมพาพี่ๆนานาครับมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ่อตกปลาดอนรวก คันละ 50 บาทปลาออกได้หมดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาค้างคืนนะครับ กันที่บ่อตกปลาดอนรวกที่นี่นะครับ ผมจะมากางเต็นท์นะครับ จะมาเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่ๆนานาได้รับชมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะครับ6:15แล้วครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆที่เราจะกางเต็นท์แล้วก็บริเวณที่เราตกปลากันนะครับ ไปดูกัน ครับวันนี้เราก็มากับเจ้าตัวเล็กนะ พาเจ้าตัวเล็กมาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงนู้นกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับผม จุดที่เราจะมากางเต็นท์กันนะครับ นี่คือนี่ครับพี่เกียงนะครับ แล้วก็มีพี่โอมาด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กนะครับ มาทั้งหมด4คนนะครับผมเนี่ยเบ็ดเราลงตีกันอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเนี่ยกางที่นอนกันข้างบนนี้แหละ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกางตรงไหนได้นะครับเนี่ยบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับนี่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว เดี๋ยวคืนนี้นะครับ จะมีอะไรให้ทุกคนดูไหมก็เดี๋ยวรอชมนะครับผมโอ้ยเอาแล้วโอ้โหเปิดกล้องไม่ทันครับ ยาวเลยตัวนี้ตามไปมาโอ้โหเอาละครับ
ของตักเหรอตะอู
ปีดเลยครับยาวเลย
ตะอูของตักนนของตักนน
ที่ตักหนะครับ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง
ใหญ่
ไอ โอ้โหที่ตักยังไม่ได้ประกอบเลยพี่
เร็วดิ
ตังนี่ตังบังไม้ตังบังไม้ ตังถือกล้องไว้ อย่ามือบัง ถือพี่เกียงไว้นะ ถือไว้ แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ปลาอะไรครับ
ยังไม่รู้เลย
วิ่งอย่างนี้ปลาอะไร แค่ปลายี่สกหรอ
อันนี้เสียงผม
ติดของจะนน ไม่เห็นว่ะไข่มันชอบเผาขยะตรงนี้ ปวด
นู้น
ปลาใหญ่มาแล้วครับ โอ้ ปลายี่สกว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นึกว่าปลาจีน
หนูยกกล้องขึ้นมาหนูยกกล้องขึ้นมาลูก
อันช่างมันตักปลาขึ้นมาก่อน
โอ้ยพี่
จับ
โอ้ย
อันขึ้นช่างมันอันกด เอาปลาขึ้นมาก่อน
ของกล่องไม้นะ
โอ้ของตักมาดูดิ
ก็บอกเลย โอ้โห พันของพี่หมดเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยแกะ
ไม่รู้เวลา
นี่ครับผมโอ้โห เฮ้ยพี่ โอ้ย รู้เวลาเลย นี่
อู้ห่าได้
นี่ครับโอ้ย ผมว่า 5-6 โลมีแน่นอน
มีแน่นอน
สุดยอดมาแล้วจำเย็นเลยตอนนี้ 6:30 นะ โอ้โหสุดยอดมาแล้วตัวแรกของเรา
มีแน่ห้ามีแน่
ครับผมตอนนี้ก็ ประมาณ1 ทุ่มนะครับก็มืดแล้ว ครับตอนนี้รอบๆเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่า ตอนกลางคืนเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ
ไหนอะพี่
นี่ครับ
ฮะ
นี่ครับก็อยู่อย่างนี้เลยนะนับตังลงมาลูก
ว่าไปไหนงานเขารอคุณวันจันทร์
นี่นะครับค่อยๆเดินลูก
ผมบ่บิ่งด้วย
นี่นะครับ
รอขึ้น
ฉายไปทางเบ็ด
วันจันทร์
เบ็ดเราก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับนี่มาทางนี้
แนวหนุ่มว่ามีข่าวยังไงอยู่
นี่ครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับผมกลางคืน ครับก็บรรยากาศนะครับช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ สวยงามครับลมพัดเย็นสบายแต่ก็ยุงก็เยอะนะครับ
มันก็เล่นมันมัดคืนนั่นแหละ
ไปดูเต็นท์ครับนี่เรากางเต็นท์แล้ว นี่ครับผม นี่ครับกางเต็นท์เรียบร้อย ครับ โอเค เดี๋ยวคืนนี้ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะฉายให้ดูนะครับผม
วันจันทร์นั่นแหละ
กองไฟ <laughs> แล้วก็กับแก้ม
และแนวจวด
ไม่มีอะไรสุกไปกว่านี้อีกแล้ว
แล้วเนี่ยอะไร
นี่ครับ กับแก้ม <laughs> ตามภาษาหนุ่มๆ
เหนื่อยงานแล้วก็ต้องมาแบบนี้
โอ้โหกินแบบนี้แหละครับ
ปลากิน
ปลา
ปลากินครับผมตอนนี้ ตีหนึ่งกว่าครับ
ไม่รู้ว่ามันกินยังไงครับ
โอ้ไหนใครว่าดอนลวกไม่กินกลางคืน นี่
อัดไม่ขึ้นเลยครับ
ปลาอะไรปลาอะไร มองไม่เห็นนะครับเนี่ย
อุ้ยโต อุ้ยโตเหี้ยไปแล้วนน
หลุดแล้ว
ยังดิอยู่ครับ
ยังอยู่ไหม
อยู่ครับตักให้หน่อยครับ
โอ้โห
อุ้ยใหญ่ด้ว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 ย
แป๊บนึงนะครับผม นี่ครับผม มาแล้ว
ช่วงตีหนึ่ง
ตีหนึ่งกว่าจะตีสองนะครับนี่ใครว่าไม่กิน
ไปห้า
เต็มปากครับประมาณ 5-6 โลอ่ะ
ครับ
ใหญ่เบิ้งดูรองเท้านี่
จับให้ดูเลย
<laughs> เอ้าดูรองเท้าเบอร์45
เอ้านะ เดี๋ยวนักเกงจับให้นะครับ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู โอ้ย นี่มองเห็นไหมเนาะนี่ ครับอ๋อ ลากปีดเลยเมื่อกี้ถ่ายเกือบไม่ทัน
ตีหนึ่งนะครับ
โอ้ย
ช่วงตีหนึ่งนะ
ตีหนึ่งกว่าตีสอง
ถ้าพวกคุณไม่เฝ้าเบ็ดก็ระวังหน่อยนะ
ครับผมนี่ใครว่าดอนลวกไม่กินกลางคืนนะ นี่ตีหนึ่งกว่าตีสองอ่ะ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวตกปลา4x100ครับ
โอ้โห
นี่ ตี 4ครับผมโอ้โห
นะครับ
นี่ครับ
ตักหน่อย ไม่จะตักไปไหน
ตี 4ครับ อะไรครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ลากมาเลย ลากขึ้นดิ
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
อะไรครับ
นอนแล้วนอนแล้ว
อะไรครับ
นอนแล้ว
ลากมาเลยนนลากขาขึ้นเลย
เดี๋ยวพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่ใช่มันเกี่ยว
มาแล้วครับ ตัวนี้นะครับ มาจนได้
เฮ้ย
มาจนได้ครับ
อะไร
มาจนคาราเบลนะครับ
โอ้ย โอ้โห
มันหมู
โอเค พี่ระวังมือ เสียวที่สุดคือมือ โอ้โห
มีไอ้ตีเนี่ย
นี่ครับ พี่ลูบดินออกหน่อยข้างหน้า เนี่ยลูบดินออกหน่อยหนาแล้วกัน
คุณทำไมมันเล่นกับผมแบบนี้
นั่นแหละ นี่ ตอนนี้ ตี 3:50ให้ตายเถอะครับ <laughs> โอ้โหดูมันกินเวลา
ฝากกันหลับ
ดูมันกินเวลาแบบ เนี่ยใครบอกดอนลวกไม่กินกลางคืนนะ นี่เดี๋ยวดูไซส์แต่ละตัวแบบตัวนี้ประมาณสัก ผมว่าสัก 4-5 ได้ นะตัวนี้ประมาณ 4-5 ได้นะ
สวยมากเลย
อ้วนตับเลยครับมองอย่างเงี้ย
ก็
วิ่งทะลุมุ้งกันออกมาเลยนะครับเมื่อกี้
อันนี้พี่โอได้ยินนะครับ
โอ้ยกี้คนส่องไฟได้ยินนะครับ นอกนั้นคนอื่นเขาหลับกันหมดนะฮะ <laughs> สุดยอดครับเหยื่อตกปลา 4x100 สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับเมื่อคืนนี้ก็ตามที่เห็นนะครับโอ้โหทั้งคืนเลย ก็เมื่อเช้านี้ ผมทำหลุดไปอีกหนึ่งตัว <laughs> กินแต่เช้าเลยนะครับแต่ว่าเรายังไม่ทันได้เปิดกล้องนะครับ ก็มาหลุดข้างหน้านี้เลยครับคือกำลังจะช้อนแล้วนะครับ ก็ยี่สกไซส์ประมาณ 4-5 โล นะครับ ก็นะ มีได้บ้างหลุดบ้างนะครับ แต่เช้า ก็ผลงานเมื่อคืนก็คือตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับก็คือ3ตัวนะครับ ปลาที่นี่กินกลางคืนนะครับปลายี่สก แล้วก็ปลาเล็กไม่มีกวนนะครับมันเลยเปิดโอกาสให้ ปลายี่สกปลาใหญ่ๆเข้ามากินนะครับ ก็เช้านี้ครับเพิ่งจะตีเบ็ดลงไปกันไม้แรกนะครับก็เดี๋ยวไป ติดตามรับชมนะครับว่าเช้านี้จะเป็นยังไงนะครับผม ไป
เบ็ดเล็กนั่นน่ะ เบ็ดเล็กนั่นน่ะ เอาไว้ก่อน อย่าว่าเมื่อกี้ก็ว่านินแล้ว นี่ก็ว่ามาหมูอีกแล้ว
เบ็ดเล็กต้องเข้าแล้วมั้งนี่ยิ้มเลยพ่อครัวยิ้มเลย
บอกว่า
พ่อครัวยิ้มเลยครับนี่ครับ วันนี้มาแล้วตอนเช้าฮะ จอดสวยๆ ยิ้มเลยพ่อครัวยิ้มเลย สถานการณ์ตอนนี้นะครับ 10 โมงแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหลมเข้าตั้งแต่ ได้ปลานิลตัวนั้นนะครับได้ปลานิลตอนเช้ามาตัวเดียวแล้วจากนั้นก็เงียบเลยนะครับ เพราะว่าโอ้โหลมโคตรโคตรแรงนะครับ แรงมากเลยโอ้โหทีมงานต้องไปหลบกันอยู่ตรงนู้นเลยอะไม่ไหวฮะ แรงจะแรงยังไงเลยครับ ดูดิ ถ้าลมแรงๆอย่างเงี้ยปลาไม่เอาเลยนะครับแต่ถ้าลมเงียบปั๊บเนี่ยมันจะ เล่นทันทีเลยนะครับก็เดี๋ยวรอให้ลมมันสงบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ตีเหยื่ออีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าเราตีตอนเนี้ยก็ เหมือนตีเหยื่อเปล่าๆนะครับมันจะไม่กินเลย นะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูตอนที่มัน ลมสงบกว่านี้นะครับ แล้วก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับผม นี่ครับผมเห็นไหมพอลมสงบปั๊บ เอาเลยตามที่ผมบอกไปเลยฮะ ครึ่งโล งามๆว่าผมปลานิล เหยื่อตกปลา4x100สุดยอดครับ สักทีพี่ เพิ่งตีไปด้วยนะ อยู่ไหมหรือปลาสร้อย <laughs>
ใช่ก็ตาย
อยู่ป่ะ ดูครับปลาอะไรครับ โอ้ ปลาอะไรโว้ อะไรน่ะ <laughs> เอาก็ยังดีก็ยังดี
ร้อนตีน ลองดูกู
ครับตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงนะครับ คือ ไม่เอาอะไรเลยตอนนี้คน ร้อนมากครับแทบจะถอดใจเลยอ่ะโอ้ยบรรยากาศมันเดือด มันร้อนจัดจนเราหมดแรงอ่ะ โอ้ไม่ไหว ตอนนี้ก็ ตีทิ้งทิ้งขว้างๆเลยนะครับตีมั่งไม่ตีมั่งอะตอนเนี้ย ไม่ไหวครับร้อนจัด จะเป็นลมแดดเอา ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ คลิปนี้ก็ เอาเท่าที่ได้ <laughs> ไม่ไหว อ่ะครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ผลงานที่ดีที่สุดของเราวันนี้ก็ นี่ครับ3ตัว บิ๊กๆเลยครับเพราะว่าช่วงกลางวันถึงเย็นนี้เราไม่ไหวจริงๆนะครับมันร้อนมากๆนะครับก็อันนี้ก็ได้ตอนกลางคืนนะครับในช่วงเย็นๆเมื่อวานแล้วก็ กลางคืนนะครับผมโอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับร้อนมากครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมเหยื่อตกปลา 4×100 นะครับ สุดยอดครับผมบิ๊กตัวนี้3ตัวเนี้ย15บวก <laughs> ฮะ3ตัวเนี้ย15บวกแน่นอนครับผม โอเคครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับครับทีมงานแล้วก็โหท้อใจมากกับอากาศนะ ร้อนชิบหายใช้คำนี้ <laughs> โคตรร้อนจริงๆครับผม ก็เดี๋ยวทริปหน้านะครับเราจะไปตกปลากันที่ไหนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับผม วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่นะครับกำลังจะเดินทางกลับบ้าน โหเนี่ยดูดิดูรอบๆนี่เอาวิวมาฝากนะครับ ดูรอบๆไม่มีแบบนี้ นะครับรอบๆไม่มีแบบนี้ และดูก้อนเมฆก้อนนี้ ขึ้นมา สวยมาก นะครับ มันเหมือนระเบิดอะไรสักอย่างหรือมันเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่แบบ โคตรยิ่งใหญ่อะ สวยจริงๆนะฮะ